เพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะวันนี้ป้ารินก็จะมาทำกล้วยทอดนะจ๊ะเนาะ จ้ะป้ารินอยากกินกล้วยทอดจ้ะ ก็เลยจะมาทำกล้วยทอดป้ารินน่ะไม่ได้บอกส่วนผสมนะจ๊ะป้ารินทำแบบกินเองง่ายๆนะจ๊ะเนาะ ใส่แป้ง ใส่กะทินิดนึงนะจ๊ะเนาะแล้วก็ใส่ไอ้ แล้วก็กล้วยนะจ๊ะเนาะผสมกันน้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะเนาะนี่แหละคือสูตรของป้ารินนะจ๊ะเนาะ <laughs> แล้วก็นี่แหละจ้ะ ป้ารินทอดอยู่เนาะ จ้ะ เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าทอดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะจะน่าทานไหมน่ากินไหมนะจ๊ะเนาะ จ้ะ นี่แหละค่ะ เรามา ดูกันนะจ๊ะเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ป้ารินก็ทอด ทำกินแบบ บ้านๆในต่างแดนนะจ๊ะเนาะ จ้ะ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยว เราค่อยมาดูกันนะจ๊ะเนาะว่า ทอดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะน่าทานไหมนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอน สุกเลยนะจ๊ะเนาะ สุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยว ไปทานพร้อมกันนะจ๊ะเนาะจ้าจ้าเดี๋ยวมาดูกันจ้ะไปทานพร้อมกันทอดปรินออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้แหละเนาะจ้ะเนาะกล้วยทอดจ้ะ <laughs> ออกมาแล้วจ้ะ สีไม่สวยหรอกจ้าแต่ว่าอร่อยอร่อยจ้ะแต่ว่า สีไม่สวยแต่อร่อยนะคะอร่อยเดี๋ยวเราไปทานกันเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวทานกับป้ารินเลยเนาะจ้ะเนาะจ้ะ อัน มื้อนี้ป้ารินกะ มากินคือเก่าเนาะจ้ะเนาะป้ารินคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะเนาะคนเดิมคนเก่าคือเก่าจ้ะเนาะ อันป้ารินกะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะอัน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้ะขอบคุณที่ ติดตามป้ารินตลอดมาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ดูเป็นกำลังใจให้เสมอมาเนาะจ้ะเนาะเพื่อนเพื่อนทุกคนเนาะจ้ะนะ อืม อืม กล้วย นี่เลยจ้ะ ป้ารินบอกกล้วย อืม กล้วย เห็ดเนาะจ้ะเนาะอืมทอด มันก็แซ่บอยู่เด้อล่ะจ้ะอืมแซ่บจ้ะแซ่บ อืม อืม กล้วยทอดในต่างแดนเนาะจ้ะนะอืม อืม แซ่บอยู่เด้อล่ะจ้ะอืม อืม อืม มาเด้อจะมากินกล้วยทอดน้ำปลาลิ้น อืม คิดอยากจ้ะอืมน้ำปลาลิ้นเลยบ่ อืม ให้กล้วยทอด กินก็น่ารักที่หรอกจ้ะอืม อืม แซ่บจ้ะ อย่างเขาพอเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดเฮ็ดกินเอาเนาะจ้ะเนาะอืม แซ่บคือกันอืม อืม ตาย บ่อันนั่นดอกจ้ะแต่ว่าก็แซ่บจ้ะ แป้งมันก็กรอบดีอยู่แล้วล่ะจ้ะอืม อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม กินแต่ของหวานๆนะจ๊ะเนาะ กินได้ไปกินจ้ะอืม เนาะ กินให้มันมีความสุขเนาะจ้ะเนาะ อ้วนเขาก็ออกกำลังกายเอา อืม มันก็แซ่บเพื่อกันได้หลายอย่าง แซ่บ พอเฮ็ดกินได้ก็เฮ็ดกินเนาะเนาะ ไปซื้อเพิ่นก็หลายบาทอยู่เด้อจ้ะอืม อืม เพิ่นว่าเฮ็ดเองเฮ็ดได้ปานนี้ก็ดีเด้อจ้ะแซ่บ อืม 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 แซ่บแซ่บจ้ะ อีกชิ้นหนึ่งแล้วจ้ะ กินให้มันสมอยากนะเนาะ กินมันสมอยากแล้วจ้ะ อืม อืม กินสมอยากแล้วจ้ะอืม อืม แซ่บ อีหลีจ้ะ คลิปนี้ป้ารินก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะทุกการติดตามรับชมนะจ้ะเนาะคือเก่าจ้ะ เนาะอืมเอาป้ารินฝากไว้ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ป้ารินก็ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณเนาะมากมายเนาะจ้ะนะอยู่นำกันไปโดนๆเด้อจ้ะจ้ะ